ตลาดหน้ากระทางไปตลาดหน้ากระทางพี่น้องพักุกินเมืกี้ กละเทจ้าขชิมเขียดเขียดขูทุเรศก็ขูเทีจ้าขูชิมห,หก็ดกหไดน้นี่จ้าขูดชิมห่า็อะไตลาดมาเขยวตลาดตลาดหน้ากระช่างตลาดหน้ากระ่งางเขียดเขียดไราชทได้ปาเขียดใหญ่ กระป้อมก็มี no เท่าไรกระป้อมฮะเสาพันเสาพันเนียวก็มีเด้อเหนียววันนี้เนาะแกงเหนียวอ่อมเหนียวเท่าไรนี่ฮะเสาหวหาพูพี่สาวก็ได้หอยหอยหอยกระป้อมนี่คือแพงแท้กระป้อมทอดไรรู๊ต ไข่บุนแดงกะมีก็ได้ไข่บุนแดงอะหรเ้างั้นชิมหาก็ได้ป่ะไข่บุนแดงไข่บุนแดงชิมหากันได้งั้นเขียดเขียดเขียดอันนี้เขียดเขียดค้าค้ำ ยูหอยจุบยพ่อจูบอจด่ไเตลาดหน้ากระทางพี่น้องเมืดหน้ากระทางมีจะหอยกบหอยกับปลานอนเลยใหญ่มามาใครดีบอใครดีใครดีโอ้บิ๊กบอปานางอันนี่พูดสีฟคันอะบ่พูดนีิสบดตืไม่อ เอาคือคือตัวเราไลก่อนมักตะนี้บอกมันตรก็ได้อัเฉียวตลาดหน้ากระทะมันม่จะหอยอ้าวเราคงไชิ0หันนะชาชิมคล้ายคุ้เอร์เงเปลาเชือมหอยยังอะไรหอยอันยังกัหอยเชอรี่หอยเชอรี่น่วยใหญ่ทางชิ0ห่าพันทางชิมห้าพันพอกินถึงดอกปาหน้าก เดินมาเว่เดินตลาดหน้ากระถางใครอยากกินหอยอยากกินอยา่าง,งมาเว่เอามาเว่เอา,า,เเอาปลากระมีกระป้อมกระม,มีปลากระมีหอยใหญ่หอยน้อยมีหมดไปตลาดมาคืออยากกะมุกกระป้อมอเคียดเน่เคียดน้อยสิแม,ม่อมปลาปลานางังเนาะ หอยหอยสิมออมสิขีเล็กพี่น้องเลยคืออยากมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเลย